สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่คิดถึงของคุณครูตุ๊กตานะคะ วันนี้พบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง พื้นที่และบริเวณรอบบ้านนะคะหน่วยบ้านแสนสุขนะคะ ก่อนจะไปเรียนนะคะเด็กๆต้องฟังเพลงกับคุณครูตุ๊กตาก่อนนะคะเด็กๆฟังเพลงนะคะ
มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
วันนี้เราจะเรียนเรื่อง พื้นที่และบริเวณรอบบ้านนะคะเรียนเพื่ออะไรคะ เราเรียนเพื่อ ให้เด็กๆรู้จัก พื้นที่บริเวณรอบรอบบ้านนะคะและบอกประโยชน์ของพื้นที่บริเวณรอบบ้านได้นะคะ เด็กๆรู้จักพื้นที่บริเวณรอบบ้านไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักนะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพาไปดูนะคะมันเป็นยังไง นะคะ บ้านของเรานะคะปลูก แล้วจะมีบริเวณรอบบ้านมีรั้วกั้นนะคะ บริเวณรอบบ้าน เป็นสนามหญ้านะคะ สนามหญ้าเอาไว้สำหรับ ทำเป็นสวนหย่อมสำหรับนั่งเล่นนะคะ ออกกำลังกายนะคะเป็นพื้นที่กว้างๆนะคะบ้านบางคนไม่มีพื้นที่กว้างๆก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านเล็กๆไม่มีสนามหญ้าก็ได้มีขี้ดินมีดินให้เราเล่นนะคะ เขาเรียกว่าบริเวณรอบบ้านพื้นที่รอบบ้านนะคะ บางคน บ้าน อยู่ข้างนอกนะคะ ใช้บริเวณ บริเวณรอบบ้านทำปลูกพืชผักสวนครัวนะคะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้สำหรับกินเอาไว้สำหรับขายนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้นะคะ บางคนอยู่ในตัวเมืองนะคะบริเวณรอบบ้านจะทำไปที่นักเล่นพักผ่อนหย่อนใจเหมือนคุณครูตุ๊กตาพูดไปแล้วใช่ไหมคะ ใช้ที่ออกกำลังกายทำสวนหย่อมเขาเรียกว่าบริเวณรอบบ้านนะคะ เด็กๆรู้ยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ทบทวนอีกหน่อย บริเวณรอบบ้านเป็นยังไงคะ เป็นที่อยู่รอบๆบ้านเราใช่ไหมคะ ใช้สำหรับพักผ่อน จัดสวนหย่อมนั่งเล่นออกกำลังกายนะคะ ใครที่อยู่รอบนอกเมืองก็จะใช้เป็นที่ปลูกผัก เลี้ยงไก่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆถ่ายรูปบริเวณรอบบ้านตัวเองนะคะ ให้คุณครูตุ๊กตาดูหน่อย เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ส่งในคลิปโทรศัพท์มาหาคุณครู แล้วอีกใบงานหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆอะไรคะ ระบายสีบ้าน และบริเวณรอบบ้านของตัวเองนะคะ ให้สวยงาม ส่งคุณครูตุ๊กตาทาง ไลน์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ คิดถึงนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย